สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังได้มีโอกาสมานั่งคุยกับคุณพรชัยสุดายุวร ในเรื่องสายพันธุ์ของนกพิราบอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสายพันธุ์ของมาร์คดูเซน นะฮะก็อยากให้คุณพรชัยช่วย เล่าประวัติสายพันธุ์ของมาร์คดูเซนให้สมาชิกได้รับรู้รับฟังกันหน่อยครับ เชิญครับคุณพรชัยครับ
เชิญเลยครับ มาร์ค รูเซนเนี่ย เป็น นักเลี้ยงนกวอลลองนะครับเป็นพวกฝรั่งเศสอยู่ในเบลเยียม นะครับแล้วก็มาร์ค รูเซนเนี่ยเป็นนักเลี้ยงนกที่ต้องถือได้ว่าเป็นนักเลี้ยงนกที่ฝีมือมากนกเขาเป็นนกออรา เคยมีคนถาม โรเจอร์วิเลกกี้ ในยุคนั้นว่า ถ้าให้เลือก นักเลี้ยงนกที่เป็นนักเลี้ยงนกที่เป็นออราว เวเลกกี้เลือกใคร เวเลกกี้ตอบทันทีเลยว่า สำหรับในความคิดของเวเลกกี้เองโรเจอร์เวเลกกี้นะฮะซึ่งอยู่ในเวสต์ฟลานเดอร์นะตอบว่าในความคิดของเขา ก็คือมาร์ค รูเซน มาร์ค รูเซนเนี่ยคำว่าออราวคือนกที่บินตั้งแต่ระยะ 200-300 กิโลจันพันกิโลคือบาร์เซโลนา มาร์ค รูเซนนี่เริ่มเลี้ยงในปี 1962 เริ่มต้นโดยการไปซื้อนก late breed นก late May ครับ late breed 8 ตัวจาก ริชาร์ดอิงเกบิน ริชาร์ดอิงเกบินเนี่ยสายพันธุ์เนี่ยมาจากแวนสปีโตเพราะว่าริชาร์ดอิงเกบินเนี่ยเป็นเพื่อนกับแวนสปีโต แวนสปีโตเนี่ยเป็นนกสายเลือดพื้นฐานเป็นนกสายเลือดของฮอลแมนจากสเควเตอร์ซึ่งสายเลือดฮอลแมนสเควเตอร์เนี่ยผมเคยกล่าวอยู่ในที่คลิปที่ผ่านๆมาก็คือยกตัวอย่างเช่นนกไอ้ Prince and Daniel นะครับไอ้ Daniel ของไอ้ Staff Van Leet ซึ่งนกพันธุ์ของเขาก็คือเฟบี้ เข้ากับฮอลแมนเข้ากับแจนเซน ออกมาเป็น Prince and Daniel นะครับเพราะฉะนั้น นกฮอลแมนต้องเป็นนกที่สายเลือดดีมากอยู่ในสเวเตอร์อยู่ในจังหวัดแอนต์เวิร์ปนะครับคราวนี้พอในปี 1962 เนี่ย ตัว มาร์ค รูเซนได้ซื้อนกจากอิงกบินสายเลือดของแวนสปีโตมาร์ค รูเซนยังตามไปซื้อในปี 63 และ 65 ในปี 65 เนี่ยก็ซื้อนก late May 4 ตัวเป็นลูกนก 4 ตัว 4 ตัวเนี่ยปรากฏว่า แมวจริงๆนะครับ ได้ทำการคัดนกให้เขาเรียบร้อยเลย ได้กินไป2ตัวเหลืออยู่2ตัว2ตัวตัวผู้กับตัวเมีย เจ้าตัวผู้ มันก็คือพ่อของโฟลูยอดนกของ มาร์ค รูเซน แล้วอีกตัวก็คือตัวเมียก็คือยอดแม่พันธุ์ของ 525 ซึ่งเราจะกล่าวกันในต่อไปนะครับว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันขนาดไหนทำไมถึงต้องกล่าวถึงมัน นก basic ของมาร์ค รูเซนก็คือมาจาก นกของอิงกบินซึ่งเป็นสายเลือดแวนสปีโดจนในปี 1968 มาร์ค รูเซนได้กลับไปหานกสายเลือดฮอลแมนคือแวนสปีโตคือไปซื้อนก direct ของแวนสปีโต2ตัว ตัวหนึ่งเป็นตัวผู้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมีย ตัวผู้นี่มาเลี้ยงได้ไม่นานแล้วตายเพราะเป็นลูกนก ส่วนตัวเมียโอ้โหนั่นแหละครับพอโตขึ้นมากลายเป็นยอดแม่พันธุ์ ลูกมันก็คือที่2 National Bush ปี 19ถ้าผมจำไม่ผิดปี 1970 และอีกตัวหนึ่งคือที่2 International Barcelona ปี 1975 เห็นไหมครับว่านกบินได้ตั้งแต่ 400-500 โล ยัน 1,000 กิโลถึงได้เรียกว่าเป็น ยอด นกออลาวตามที่วิลกี้พูด นกมาร์ค รูเซนนะครับ ตัวมาร์ค รูเซนเนี่ยได้รับฉายาว่าเป็น Master Breeding ในเรื่อง Inbreeding กับ Line Breeding เพราะว่า Master Breeding of Line Breeding กับ Inbreeding คืออะไรคือเล่นนกสายพันธุ์เดียว แบบแจนเซนเรนดองเห็นไหมฮะเขาจะเล่นนกสายพันธุ์เดียวแล้วก็อย่างนี้เวลาจะซื้อนกก็ไปซื้อนกสายเลือดที่มีสายเลือดที่เกี่ยวข้องเช่นเป็นนกที่มีสายเลือดของแวนสปีโตเป็นนกสายเลือดของ อิงกบินเช่นเขาไปซื้อนกตอนหลังมีนกของยะวอนยะวอนเนี่ยมันเล่นนกของใครเล่นนกของแวนสปีโตเป็นหลัก และตอนหลังยังมีนกของริชาร์ดเมิร์กซึ่งเล่นนกของแวนสปีโตเหมือนกันเห็นไหมครับก็ทำอยู่ในลายของเขา ตัวมาร์ค รูเซนเนี่ย ไอตัว ที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้คือโฟลูคืออะไร ตัวโฟลูเนี่ย เป็นนกเบอร์หัวมันคือ9549ปี66นกตัวนี้ เป็นยอดนกเพราะว่าอะไรเพราะว่านอกจากจะเป็นยอดพ่อพันธุ์เป็นยอดนกแข่งด้วย คือนกตัวนี้เป็น ace pigeon เป็น ace pigeon ครั้งแรกนี่คือ ace pigeon ระยะกลาง ในขับเชลลอยคือในจังหวัดเล็กๆของเขาเนี่ย นกตัวนี้ในปี 1968 Medium Distance นะครับเป็น ace pigeon